สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ ออกทำงานข้างนอกไม่ได้นะคะ ฝนตกหนักอีกแล้วนะคะ ก็เลยมาแกะเมล็ด พริกกันนะคะ นี่ค่ะ เราแกะมาจะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราสามารถเอาไปทำกินได้นะคะ เพราะว่า เป็นพริกที่ดีนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีเสียไม่มีเน่านะคะ เอาไปคั่ว แล้วก็ ตำทำพริก ขี้กาได้นะคะ เราก็จะใช้แร่แบบนี้นะคะ อันนี้คือพริกน้อยนะคะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกหนักนะคะ ไม่ตากไม่มีที่ตากนะคะ เราก็จะใช้แกะ เพื่อเอาเมล็ดเขานะคะ ถ้าเราไว้นานๆเข้าหลายๆวัน อากาศชื้นแบบนี้ก็ทำให้เมล็ดพริกเน่าได้นะคะ เราก็จะต้องรีบแกะออกมาเพื่อไม่ให้พริกเน่า อีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถที่จะกินเปลือกของเขาได้นะคะ แต่ก็จะมีแค่กลิ่นแต่ความเผ็ดก็จะไม่มีนะคะ พริก ทุกอย่างเพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะว่านี่คือสแลกพริก ที่เรากินกันว่าพริกเผ็ดนะคะ คืออันนี้นะคะ คือสแลกของพริกนี้นะคะ ที่จะทำให้เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นเปลือกพริกนี้จะไม่เผ็ดนะคะ อันนี้ก็ได้การเรียนรู้มาแต่คุณยายนะคะ คุณยายเวลา กินคุณยายก็จะแกะเอาไส้พริก ออกนะคะ เพื่อไม่ให้เผ็ดนะคะ เด็กก็จะกินได้ อย่างนี้เราไปแล่นะคะทำเป็นพริก ทอดได้นะคะ แต่ต้องเป็นพริกแห้งนะคะพริกสดนี้ก็จะทอดไม่ได้ นี่ค่ะ เราจะใช้แล่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มจะมีตำหนินะคะ เริ่มจะเน่านะคะ อันนี้ขี้คั่วหลุด หน้าฝนนี้พริก ประเภทนี้จะ เก็บเป็นเม็ดแห้งยากนะคะ เก็บเป็นเม็ดแห้งก็คืออบนะคะ อบให้แห้งก็คือเมล็ดก็จะทำพันธุ์ไม่ได้อีก ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเลี่ยมแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ พริกเริ่มมีตำหนินะคะ คือ รอยแตกของเขาตอนที่เราเก็บมาแล้วมีรอยแตกนะคะ เขาก็จะเริ่มเน่านะคะ ส่วนอันนี้ก็เละนะคะ คือบาลังพยอมเอามาบ่มไว้นะคะ แล้วไม่ได้ดูนะคะ2 คืนนะคะ เม็ดเละเลยนะคะ คือเขาแก่จัดแล้วก็สุกจัดนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้เมล็ดพริกแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะขูดเม็ดออกเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็จะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนได้นะคะ เราก็จะใช้สันมีดเล็กๆนะคะ ขูดออกนะคะ หรือถ้าเราจะผึ่งลมให้แห้ง แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยแห้งนะคะ เพราะว่าไส้พริก ก็จะมีความชุ่มชื้น ความอวบของเขานะคะ ก็จะทำให้เน่าได้อีกเช่นกันนะคะ คือช่วงนี้ อากาศแบบนี้นะคะ ฝนตกทั้งวัน ฝนตกทั้งคืนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แกะเม็ดพริกแบบนี้นะคะ แกะเอาเฉพาะเม็ดดีๆนะคะ เม็ดที่สามารถเพาะขึ้นได้นะคะ ก็คือเม็ดที่เต่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือไส้พริกนะคะ คือการที่พริกจะเผ็ดก็คือไส้พริกกับสาแหรกพริกนะคะ ที่จะทำให้เรากินแล้วเผ็ดนะคะ นอกจากนั้น ถ้ามีแต่เปลือกแบบนี้นะคะ ไม่เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ พริกนี้นะคะ น้ำหนักดีมากนะคะ เพราะเนื้อเขาหนานะคะ แล้วก็กินอร่อย กลิ่นจะฉุนหอม เวลาใส่แกงใส่ผัดกะเพรานะคะ ก็เป็นที่ต้องการของตลาดในช่วง หลายสิบปีที่ผ่านมานะคะบ้านไร่วังพยอมก็จะปลูกพริกอันนี้เพราะว่าสามารถที่เราจะเก็บไว้พันได้นะคะ ทำพริกแห้งได้ ทำพริกอ่อนได้นะคะ และน้ำหนักดีที่บ้านไร่วังพยอมเก็บมาวันนั้นนะคะ22 เม็ดชั่งได้1 กิโลพอดีนะคะ ก็เป็นพริกที่มีน้ำหนักดีนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเม็ดของเขานะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากได้ก็ติดต่อมาที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาแกะเม็ดพริกแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ